วันนี้วันจันทร์พบกับอัปเดตของ eFootball ครับ ไปดูครับว่าวันนี้มีใครมาให้ให้เปิดรับเพื่อนนี้ครับ อินเนต้า โก้ ชาบี้อลองโซ่ใช่ไหมครับเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ใช่ไหมใช่อลองโซ่ไหม เดี๋ยวไปดู teaser ครับ นี่ครับ บอกตามตรงนี้นะเพื่อนตัวนี้ผมไม่ชอบเลย ใครมีคอมเมนต์ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับอินเนต้าเพื่อนมันเล่นไม่ผมไม่เข้ามันไม่เข้าผมอะ หัวมันล้านอะเพื่อนมัน ไม่สมควรเป็นนักเตะ สมควรไปนั่ง หุงข้าวเหนียวอยู่ภาคอีสานอะไรเงี้ย ดูไม่เท่อะ เพื่อนว่าไหม เออนี่หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้นี่เอาเรื่องครับโอ้โหอย่างแข็งอ่ะ ไม่ว่าภาคไหนภาคไหนครับเนี่ย ตัวโคตรแข็งแกร่งอ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรผมไม่ทราบเหมือนกัน ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝาก กดติดตามกด subscribe กำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้พลาดคลิปดีๆครับ อีเวนต์มันจะมีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับที่มันจะมีแพ็คใหม่ๆมาให้เราเปิด อันนี้เป็นแพ็คเก่าครับ เราไปดูข้างในของเกมครับว่ามี อะไรมาใหม่ครับ ไปดูนักเตะก่อนนะครับอันดับแรก อินเนต้ามินมีร่างแจกฟรีนะ ได้อยู่ นี่หลุยส์ฟิโก้ครับ เห็นครับสไตล์การเล่นกันสไตล์เดียวกับเดวิดเดวิดเบ็คแฮม เพื่อนๆจำไหมครับคืออันนี้อะไรเนี่ย เห็นครับปั่นไซส์จะดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดู อีเวนต์น่าเล่นกันบ้างครับ มีบีบาบาเซโลนาอะไรอะไรแอปครับเนี่ยแอปเก่าครับ ดูขอดูก่อนมีอะไรใหม่ไหมครับ อันนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ครับ เป็นการเข้าไปชมวิดีโอครับ เราจะแจกให้กดเข้าไปดูได้เลยครับ ดูเสร็จก็วิต่อวิแล้วก็กดออกมา อันนี้ครับเนี่ยแพ็คแพ็คยิงจุดโทษอยู่ตรงนี้ครับ ที่มีคนมาถามในคอมเมนต์บอกว่า พี่เอามาจากไหนครับ เอามาเอาน็อกบาร์มาจากไหนเนี่ยครับแพ็คยิงจุดโทษแพ็คยิงจุดโทษอยู่ตรงนี้ครับ เข้าไปตรงเนี้ย เข้าไปยิงจุดโทษทุกวันละ ใครที่ไม่เข้าไปยิงเข้าไปยิงทุกวันนะครับจะมีของรางวัลมีตัวแจกให้ด้วย มีการ์ดเขียว ก็มีมาเนี่ยครับเดี๋ยว ขอจบคลิปวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี